วันนี้ผมก็จะมาทายเมนว่าแต่ละคนเนี่ยเมนตัวละครไหนใน Genshin Impact ถ้าผมทายถูกรับไปเลย 60 บาทพร้อมกับการนัดเจอรวมพลเหล่า FC งานนี้จะเป็นยังไง ไปดูบรรยากาศต่างๆกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาถามคนในงานกันว่าเขาเมนใคร โดยกติกามีดังนี้ ผมจะทายไม่เกิน 3 ครั้ง ถ้าไม่เกินเอาไปเลย 60 บาท แต่ถ้าเกินหรือว่าตอบไม่ได้รับไปเลย 20 บาท ทุกๆการทายเนี่ยจะให้คนที่สัมภาษณ์เนี่ยใบ้ได้ เช่น ตัวละครใช้ vision อะไร ใช้ประเภทอาวุธอะไร หรือมาจากเมืองไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าผมจะทายถูกหรือไม่ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนแรกกันได้เลยครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่คนแรกนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะให้เราใบ
เป็นตัวละครธาตุไฟอะค่ะ
ธาตุไฟ เป็นธาตุไฟ กว้างเหมือนกันนะ กว้างเหมือนกันธาตุไฟเหรอ ขอตอบเลยอันนี้คือมั่ว เฮ้ยแต่ก็คิดยากอยู่อ่ะ อ๋อรู้ละ อเล็กชิโน
โอ้
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
ถูกมาเร็วจัง
เอ้าอันนี้คือแบบ มั่วเลยนะเนี่ยแบบเดาล้วนๆอเล็กชิโน่จริงเหรอ
จริง
หุยสุดยอดอ่ะโอเค มาตอบถูกเพราะฉะนั้นเอาไปเลย60 บาทเดี๋ยวพี่ส่งให้นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเกินนี่ครับ60 บาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ บอก
ใบ
ใบแรกเลย
ใบแรก ใช้ดาบใหญ่
โอ้ใช้ดาบใหญ่ กว้างนะแต่เดี๋ยวขอขิงนิดนึงเมื่อกี้มีคนบอกใบว่า
วาง
vision ธาตุไฟพี่ตอบถูกเลยครั้งเดียว
โอ้โหสุดยอด
ดาบใหญ่ใช่ไหมดาบใหญ่ดาบใหญ่ ต้อง อ่ะโอเคขอตอบครับขอตอบว่าเป็นนาเวียใช่ไหม
นาเวีย ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใบสองครับใบครั้ง
ใบสอง อ่ะคราวนี้ง่ายเลย เป็นตัวละครจากเมืองมอนสเตด
ดาบใหญ่มอนสเตอร์ อุ้ยตอนนี้มัน scope แคบลงนะแต่ว่า จะเป็นตัวนั้นจริงเหรอ ผู้หลุด rate อ่ะอุ้ยไม่น่าใช่หรอกนะดาบใหญ่เดี๋ยวนะ มันก็มีเลเซอร์มีโนเอลดีลุก อ๋อ รู้แล้วขอตอบว่าเป็น ยูล่า
โอ้โหถูกต้องครับ
ใช่ไหมเฮ้ยเห็นไหมโอเคในเมื่อเราทายถูกแต่ว่าไม่เกิน3
ใช่ครับ
ครั้งรับไปเลย60ครับเดี๋ยวพี่ให้แป๊บนึง ใบเดียวก็พอแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับ60คร
ขอบคุณคัรับ
บ ใบที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่งทำอาหารไม่เป็น
โหใบง่ายเกิน ใบแบบนี้คือรู้แล้วเนี่ย คำตอบก็คือพักโฆษณาสักครู่เดียว
คือ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่อะ
ไม่ใช่เม
ไรเดนครับ
ถูกต้องครับผม
โห คือแบบใบง่ายมากเลยอะ
ครับ
โอเค
แน่นอนครับเงินคงต้องใช้
รู้เลยว่า ต้อง60 บาทเนาะ
ครับ
โอเคในว่าตอบถูกก็จัดไปได้อยู่แล้ววิอะไรร่วงวะไม่มีโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวนะ อ๋อต่อไปคนถัดไปเลยปะไปละ <laughs> รอเล่นแม่บิดไม่ได้เลย
เนาะเออฮะ
60นะครับนี่ครับค่รับโอเคครับ
ขอบคุณครับคุณพี ครับผม
ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับที่ผมได้มางาน Thailand Game Show 2024 ซึ่งปีนี้ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธเกนชินกันแล้ว ภายในวันงานเขาก็มีกิจกรรมร่วมสนุกต่างๆหลายอย่าง ส่วนอันนี้จะเป็นตอนที่ผมเนี่ยต้องทำ quest ประจำวันถึงจะสามารถสุ่มรับการ์ดตัวละครซึ่งมีให้เลือกถึง 4 ตัวด้วยกันได้แก่ซิโลเนน ชิโอริ นาฮิดา และฮูเต๋า ใจผมตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนเลยฮะก็ต้องอยากได้ฮูเต๋าอยู่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยเป็น main ตัวละครนี้ แต่ปรากฏว่าเป็น ซิโลเนนนั่นเอง ก็ดีแหละ แต่ก็อยากได้ฮูเต๋าไง ตรงในบูธจุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นภาพวาดจากศิลปินต่างๆ ซึ่งตอนเห็นรูปเทพไฟมาวีก้าเนี่ย เอ๊ะ มันแอบ spoil อยู่นั่นเนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ให้ทดลองเล่นตัวละครต่างๆ อยากบอกว่า ID เนี่ยเทพมาก C6 ทุกตัว เห็นแล้วคือแบบอิจฉาเลยอะ อยากมีแบบนี้บ้างนะฮะ และปิดท้ายด้วยว่าถ่ายรูปกับชิโอริและมาวีก้าประจำบูธกันสักหน่อย หลังจากไปตะลุยบูธเกนชินแล้ว เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนในงานกันต่อเลยดีกว่า รอบนี้ยังไงกันนะ ไปดูกันต่อเลยครับ
คำใบ้แรกมาได้เลยครับ
ใช้หอกค่ะใช้หอก
ใช้หอกเนี่ยไปประเภทอาวุธอีกแล้ว มันก็กว้างนะแต่พี่มีในใจตัวหนึ่ง ขอตอบว่าเป็น พักโฆษณาไหมอ๋อ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคอ่ะขอตอบว่าเป็นจงลี่ครับ
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่เอาว่ายังไม่ใช่อ่ะงั้นใบต่อมา
ธาตุไฟฟ้าค่ะ
หอกไฟฟ้าเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยมันก็มีหลายตัวเมื่อกี้เจอคนเมนไรเดนมาแต่คงไม่ซ้ำหรอกมั้ง เฮ้ยขอตอบอีกคนนึงดีกว่าเขาชอบเล่นมุกบ่อยมากคนนี้ขอตอบว่าไซโน่
ยังไม่ใช่
เฮ้ยยังไม่ใช่อีกเหรอ ใบสามใบสามมาเลยครับ
เอาแบบ
เอาให้ได้60เอาให้ได้60ใบมาไม่เอา
เป็นเทพค่ะ
จบแล้ว เดี๋ยวนะอ๋อเมื่อกี้บอกจงลี่ก็เป็นเทพแต่ตัดไปแล้ว จริงเหรอเนี่ยตายแล้ว โอเคครับไรเดนครับนะ
ใช่ค่ะ
เอ้ ยเกือบแล้วนะเนี่ยเกือบแล้ว เฮ้ยไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ก็เจอไรเดนไปแล้วอ่ะเจอซ้ำว่าอุ้ยอ้าวเราไม่ค่อยคอไรเดนมาล่ะ
มาหาชุดไม่ทัน
อ๋อหาชุดวิชาก็เลยเป็นกันยูแทน
ใช่
โอเคตอบถูกงั้นรับไปเลย60นะฮะ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งตัง 1 2 3นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับไปกล้องหน่อย โอเค ครับ โอเคพร้อมนะให้เราใบนะใบที่หนึ่งเริ่มได้แล้ว
ได้ครับได้ครับ อ่ะโอเคมาเป็น ธาตุไฟ
ธาตุไฟอีกแล้วธาตุไฟก่อนอันนี้ก็มีธาตุไฟเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ขอขิงนิดนึงว่าพี่อะไปถ่ายคนก่อนนั้นมาพี่บอกเขาบอกธาตุไฟแล้วพี่ตอบอเลชิโน่คือถูกเลย
เอ้าเหรอจริงปะเนี่ย
ใช่ ใช่แต่ว่าของเรา
อืมไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
ธาตุไฟเหรอ เซนนะ
อ่ะ
ไม่อะคงไม่ใช่เหมือนอเล็กหรอกไม่น่าใช่อ่ะ ธาตุไฟ อุ้ยคิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย ธาตุไฟมันก็เยอะไงอุ้ยเอาเหมือนเราเลยนี่ว่าจะเมนเหมือนกันขอตอบว่า ครูเต่าครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่ดูก่อนแป๊บนึงนะ
จริงเหรอ จริงเหรออันนี้จริงหรือเค้กจริงใช่ไหม
จริงจริง
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้อเล็กชิโน่ก็ตอบถูกแล้วคราวนี้เป็นภูเต่าไม่แต่ว่าพี่อะเมนภูเต่าเหมือนกัน
อ๋อจริงไหมเนี่ยอุ้ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภูเต่าจะเนี่ยครึ่งหลังมาทีเงี้ยขอให้ได้
ใช่โอเคใช่ก่ราบเลยครับ
ใช ใช่ใช่แต่พี่มี C2 แล้วพี่ว่าพี่จะปลด C อีก
เอาตรงนะผมก็มี C1 เหมือนกันโทมาด้วย
โอ้ยสุดยอดเลย
ใช่
อ่ะตอบถูกตอบถูกเพราะฉะนั้นได้ไปเลยครับผมของรางวัลนี้เฮ้ยแต่ก็อึ้งอยู่นะ60เอ้ยแต่เดี๋ยวแบบคำถามเดียวตอบเดียวได้เลยอ่ะ
อุ้ย อันนี้แค่แบบอุตส่าห์แบบไหว้ครั้งเดียวเลยนะแล้วก็
ใช่ที่มั่วนะเมื่อกี้คือแบบเป็นล้วนๆ อ่ะ
เต้นดีมาก
รับไปเลยครับ 60 บาทครับเอ้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับ
ทุกคนแล้วก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นฮะกับการเจอน้องในตี้ถั่วแปบแฟมิลี่นั่นก็คือน้องคิมจากช่องคุณดนนั่นเองอันนี้คือแบบไม่ได้มีการนัดเจอกันเลยนะรู้สึกแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากไปดูบรรยากาศตอนเจอกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ยทุกคนแล้วตอนนี้นะเรียกว่าเราอยู่กับน้องรักคนที่แบบไม่ได้เจอกันสักทีกับคิมคุณดอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ โอ้ยแบบเป็นครั้งแรกนี่อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้มีการนัดมาเจอเลยแบบสดๆตอ่นแรกแบบเข้ามาคือยังไม่คิดว่าเอ๊ะใช่ไม่ใช่แต่แบบเอ้ยใช่อะก็เลยรู้เลยเนี่ยเห็นไหมพี่รู้เลยว่าเป็นคิม
ใช คือ ผมเห็นคุณยืนสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ผมก็เลยแบบเอ้ยพี่ฉันต้องแน่เลย
อ่
แล้วก็เลยวิ่งมาจ้าเอ๋
เอ้ย
ก็ผู้คุณได้เห็นหน้าตาของผมแล้วก็นี่แหละครับคิมกุนดล
เฮ้ยดีใจอะดีใจ
บุคคลที่เล่นและชอบ AI อ่ะโวยวายในการทำคอนเทนต์บ่อยๆ
ใช่ที่เขาแข่ง challenge แล้วเขาชอบแพ้บ่อยๆอ่ะทุกคนคนนั้นแหละ
เขาเอาผมมาฆ่าไอ้แม่ล่ะ
นี่ไงเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาถ่ายกันต่อ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆแสดงว่าแต่นัดแลนตอนนี้สำรวจเป็นไงบ้างละ
ก็ 100%ทุกที่แล้วครับรอแบบใหม่มา
โอ้ 100% ไวมากพัดส่งพัดต้นอะไรแบบพี่ยังเคลียร์ไม่หมดเลย
ให้ผมกลับไปทำใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละมากอดทีนึงโอ้
โอ้
ย
ย
ได้เจอแล้ว
ยังไงก็อย่าลืมเจอกันอีกนะครับ ผมก็อาจจะได้กลับไปทำคลิปเร็วๆนี้เหมือนเดิมครับผม
ใช่โอเคเจอกันบาย
เจอกันได้ครับผม
แล้วเราก็มาอยู่กันต่อกันที่บูธไอเทมมาเนี่ยเรียกได้ว่าใครดูคลิป vlog ในงานปีที่แล้วจะจำได้ว่าผมเนี่ยมาออกบูธด้วยถึงปีนี้จะไม่ได้มาแต่ก็ขอมาร่วมสนุกกันสักหน่อยลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็เริ่มเลยเฮ้ยลุ้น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 เอาละเอาละเอาละลึกๆนะก็หวังอยากได้ของรางวัลใหญ่อยู่แล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าได้พวงกุญแจลายวีล่าในเกม ROV นะฮะ ไม่เป็นไรต่อไปครับเดี๋ยวเราไปแวะสัมภาษณ์กันต่อเลยดีกว่าผมเนี่ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยทายถูกไปหลายคนแล้วหลังจากนี้ยังจะทายถูกหรือไม่ไปลุ้นกันต่อเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่ามา
เป็น vision หินครับ
อะไรนะครับ
vision หิน
vision หิน น้องไม่อยากจะขิงนะแต่ก่อนอันเนี้ยสองคนก่อนหน้าเขาใบ้แค่ vision เนี่ยพี่ตอบถูกครั้งแรกเลย
เฮ้ยผมรอละ
vision หินใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ ขอตอบว่าเป็น
เป็น
เอาล่าสุดเลยซิโลเนน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะใบสองมา
ใช้ ดาบ ดาบเล็ก
ดับเล็ก ซิโลเนนก็ดับเล็กนะเมื่อกี้
มี
ไม่ใช่ ซิโลเอ้ยเดี๋ยวนะดับเล็กอ๋อ ชื่ออะไรวะ ชิโอริ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ชิโอริเหรอ
ใช่
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเรามันเก่งไงคือเราแบบว่ามือสองครั้งก็ได้เลยอ่ะนะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นรายการก็จบแล้วนะครับไปบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไม่ใช่วุ้นเลยเราก็ไม่ครั้งที่แบบให้ตังก่อน
อุ้ย อ๋อ
<laughs> โอเคอ่ะตอบถูกตอบถูก โอเค นี่นะคะของรางวัล60 บาทครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกล้องเลยอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ อ่ะไปใบมา
เป็นสื่อเวทค่ะ
สื่อเวทนี่สื่อเวทเหรอ มันก็กว้างนะแต่ปานไม่อยากขิงเลยเว้ยคือก่อนหน้านี้พี่ไปถามข้ามมาคนก่อนนั้นอ่ะพี่แบบครั้งเดียวได้
จริงเหรอ
ใช่ใช่แบบครั้งเดียวได้หลายคนแล้ว
ตัว ตัวอะไรตัวอะไร
สื่อเวทเหรออย่างปายก็เฮ้ยพี่เอาแบบ อ่ะนัดแลเลยหมวดละนี้ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเคใบที่สอง
เป็นผู้ชาย
อุ้ย มันก็ยังกว้างอยู่นะแต่ว่า
จริงเหรอ
เป็นบางตัวมันสื่อเวทที่มันไม่ใช่สื่อเวทอะมันใช้หมัดมวยอะดิเดี๋ยว
อันนี้สื่อเวทเลย
เฮ้ยโอเคสื่อเวทเลยใช่ไหมสื่อเวทเลยงั้นขอตอบว่าเป็น นิววิเลต ไม่ใช่หรอ
คุณจะบอก คุณเชิดอะคุณเชิดอะ
ใครวะหุ่นเชิดสื่อเวท เดี๋ยวใบสามนะอันนี้ใบอันต่อไปยัง
อันต่อไปเหรอถ้าอันต่อไปก็เป็น
เอาเมืองได้ไหม
เมืองได้
สื่อเวท
เกิดที่อุนาตมะ
เกิดอินาซุมะเกิดอินาซุมะสื่อเวทผู้ชาย
มีคนเดียวเลย
โอเค ก็คือรู้แล้วแหละ คือ60เนี่ยคือต้องให้เขาแล้วแหละคนขนาดเนี้ย ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอตอบว่าเป็น เทโซ
อ๋อไม่ใช่
เอาเทโซก็สื่อเวทไง
ไม่พี่ตอบไปแล้วนะเฮโซแต่ว่าไม่ใช่
ใช่เหรอ
ละมุด
ไม่เดี๋ยวพี่ตอบเทโซแล้วเหรอ
ไม่พี่บอกว่าเป็นพี่บอกว่ามันเป็นไอ้นี่ไงมือหมัดอะแต่หนูบอกไม่ใช่เป็นสื่อเวทเลย
เอาเหรอเดี๋ยวนะภูมิอันนี้น้องเขาไปกี่ครั้งละ3แล้วจริงเหรอ ไม่ใช่เหรอเอา
ไม่ใช่
เว้ยไม่บอกคนแต่ละมุดมันก็จริงแหละแต่ว่าละมุดมันเหมือนแบบไปเกิดที่เหมือนคือแบบไปจุติใหม่นี้อะไรนะคือไม่รู้มากกว่าเนี่ย
ใช่แต่ว่าไอ้นี่ริวรูปไปนู่นเลยอ่ะแบบเป็นมีแม่เป็นไรเด่น
เว้ย เนี่ยทีหลังเขาไปแบบใส่หมวกก็ได้เออก็รู้แล้ว
ไม่ตอนแรกจะบอกว่า อะไรนะ หนึ่งในฟันหุย
เออแบบ
ตัวง่ายไป
โอเคอุ้ยเสียดายอ่ะมันไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรพี่เลี้ยง KFC หนูก็ได้
ฮะ
ฮะ
อ่ะเหรอ อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเขาก็แต่ว่าเรามีรางวัลปลอบใจอ่ะ20 บาทนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับคำใบ้แรกมาได้เลยครับ
คำใบ้แรกนะครับ เป็นตัวละครที่ใช้ vision สายฟ้าครับ
ไฟฟ้า ไฟฟ้า กว้างนะ
ว่างอยู่ครับ
แต่ขอตอบ ไม่รู้อะตัวนี้มันแวบเข้ามาในหัวอะ
ครับ
ขอตอบว่าเซโทส
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะโอเคไม่เป็นไรใบที่สองมาได้เลยครับอาวุธก็ได้
คำใบ้ที่สองอาวุธ เอาเป็นดาบสั้นครับ
ดับเล็กอะเนาะ
ดาบเล็กครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะไม่น่าใช่มั้งตัวหลุดเลดอะคนนั้นน่ะ
อืม
ใช่เหรออ่ะตอบเคอฉิง
ถูกต้องครับจริง
จริงเหรอ อันนี้เดาว่าเลยนะว่าแบบว่าแต่จริงๆมีชิโนบุอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเออพี่ไปนึกเคอฉิงก่อนคู่อีกแล้วอะทุกคนเออ
ใช่ อืม โอ้
เฮ้ยอยากรู้ว่าทำไมถึงเมนเคอร์อะ
คือผมอ่ะชอบตัวละครเขาอยู่แล้วแบบมาจากลีเย่เนาะแล้วแบบเขาน้องเขามีหน่อบนหัวสองอันน่ะแบบมันเหมือนหูแมวผมชอบแบบหน่อแมวนะครับประมาณนั้นนี่ครับ
หน่อแมว โอเค
ประมาณนี้แหละครับโอ้โห
โอ้ยถูกอ่ะโอเคจัดไปครับ
ถูกอีกแล้ว
จัดไปครับได้เลย budget ใจ โอเคนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะปึ๊บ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  ขา60 บาทครับ
โอ้ได้ครับขอบคุณคร
ครับมัองก็
บ
และสิ่งนี้ก็มาถึงต้องบอกเลยว่าเป็นเหล่าบรรดา FC ที่ผมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะคุยกันใน Discord กันแทบทุกวัน ซึ่งบางคนเนี่ยก็เคยเจอมาบ้าง บางคนก็เคยเห็นหน้าเห็นตาบ้าง แต่บางคนก็คือไม่เคยเห็นและยังไม่เคยเจอเลย บอกเลยว่าตื่นเต้นและดีใจที่ได้เจอ ขอบคุณทุกๆคนที่มาเจอกัน รวมถึงคนที่มาไม่ได้ก็หวังว่าสักวันเราคงจะได้เจอกันนะ
โต้ง
TONGKUNG Family เย้
แฟมิลี่
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน บอกเลยว่าผมเนี่ยเก่งจริงๆ ทายถูกตั้ง 7 คนแน่ ถึงอีกคนจะพลาดก็พลาดไปแค่นิดเดียวเอง รวมถึงบรรยากาศในงานประจำปีนี้ก็ยังจัดเต็มแสงสีเสียง และขอบคุณทุกๆคนที่มาดูจนจบคลิปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีโอกาสได้มาอีกหรือเปล่า ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้มีคลิป vlog แบบนี้อีกเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้